คุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่การสิ้นสุด แต่คือการเริ่มต้นใหม่ในสนามรบที่แตกต่าง การตัดสินใจของ Honda เอช อาร์ ซี ที่จะดึงก้องสมเกียรติจันทรา ข้ามฟากสู่ World Superbike ในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การหาตัวแทนนักบิด แต่คือการวางหมากตัวสำคัญในภารกิจทวงบัลลังก์ที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของค่ายปีกนก สำหรับนักบิดผู้จารึกชื่อในฐานะคนไทยคนแรก บนกริดสตาร์ทพรีเมียร์คลาส MotoGP นี่คือการปิดฉากฤดูกาลที่น่าจดจำและเปลี่ยนผ่านสู่บทบาทใหม่ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน ในฐานะนักบิดสังกัดทีมโรงงาน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จึงไม่ใช่การถอยหลัง แต่คือหมุดหมายสำคัญบนเส้นทางอาชีพ ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มกำลังจาก Honda ซึ่งมองเห็นศักยภาพและมอบความไว้วางใจให้เขาเป็นหนึ่งในฟันเฟืองหลักของโครงการระดับโลก แล้วการเดินทางครั้งใหม่บนเวทีที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงนี้ มีความท้าทายอะไรรอเขาอยู่เบื้องหน้า ปี สองพันยี่สิบห้า จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์วงการมอเตอร์สปอร์ตไทยตลอดไป เมื่อก้องสมเกียรติจันทราได้สร้างปรากฏการณ์ในฐานะนักบิดไทยคนแรก ที่ได้ลงแข่งขันในรุ่นสูงสุดอย่าง MotoGP แบบเต็มฤดูกาล นี่คือหมุดหมายที่แสดงให้เห็นถึงการเดินทางอันยาวนาน และความมุ่งมั่นที่ไม่เคยยอมแพ้ของนักบิดหนุ่มจากชลบุรี ตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สมเกียรติจบในอันดับที่ ยี่สิบหก พร้อมคะแนนสะสม เจ็ด คะแนน โดยสร้างประวัติศาสตร์คว้าแต้มแรกได้สำเร็จ จากการจบอันดับ สิบห้า ในศึกดัชกรังปรี ก่อนจะทำผลงานดีที่สุดของฤดูกาลด้วยการคว้าอันดับ สิบสาม ที่ประเทศอินโดนีเซีย แต่เบื้องหลังตัวเลขเหล่านี้คือบททดสอบที่หนักหน่วงอย่างแสนสาหัส เขาต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บอาร์มปั๊ม จนต้องเข้ารับการผ่าตัด รวมถึงการบาดเจ็บรุนแรงที่เอ็นเข่าขวาที่ทำให้ต้องพลาดการลงแข่งขันไปถึง สี่ สนามติดต่อกัน ดังนั้น เจ็ด คะแนนที่ได้มานั้นจึงมีค่ามากกว่าตัวเลขบนตาราง เพราะมันคือผลลัพธ์ที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อ และจิตใจที่ไม่ยอมแพ้แม้ร่างกายจะบอบช้ำจากอาการบาดเจ็บหนัก หลังจบการแข่งขันสนามสุดท้าย สมเกียรติได้กล่าวถึงความรู้สึกที่ท่วมท้นว่า การได้เป็นนักแข่งไทยคนแรกใน MotoGP เป็นเกียรติสูงสุด คำกล่าวนี้ไม่เพียงสะท้อนความภาคภูมิใจส่วนตัว แต่ยังตอกย้ำถึงสถานะการเป็นผู้บุกเบิก ที่ได้เปิดประตูบานใหญ่ให้นักบิดรุ่นน้องได้ฝันไกลขึ้น ฤดูกาลที่หนักหน่วงนี้จึงเปรียบเสมือนบทพิสูจน์ที่หล่อหลอมให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ก่อนจะก้าวสู่บทต่อไปด้วยพลังสนับสนุนอันมหาศาลที่อยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาระดับโลก คือระบบนิเวศมอเตอร์สปอร์ตที่แข็งแกร่ง ซึ่งก้องสมเกียรติคือตัวอย่างที่ชัดเจนของนักแข่งที่ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและอบอุ่นมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากกลุ่มสิทธิผลและไทยฮอนด้า บรรยากาศที่เต็มไปด้วยกำลังใจ ถูกถ่ายทอดอย่างชัดเจนในงาน Exclusive Fan Meet สมเกียรติจันทรา by สิทธิผลกรุ๊ป ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้า 2565 ณ โรงแรมอวานีสุขุมวิทกรุงเทพ กิจกรรมนี้เปิดโอกาสให้แฟนคลับได้ใกล้ชิด และส่งมอบพลังใจให้กับนักบิดขวัญใจชาวไทยโดยตรง ภายในงานคุณทนง ลี้อิสสระนุกูล กรรมการผู้จัดการกลุ่มสิทธิผล ซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนสมเกียรติมาตั้งแต่จุดเริ่มต้น ได้มอบเงินรางวัลอัดฉีดจำนวน หนึ่ง ล้านบาท หลังจากที่เขาสามารถปลดล็อกแต้มประวัติศาสตร์แรกในโมโตจีพีได้สำเร็จ ซึ่งเป็นไปตามคำสัญญาที่เคยประกาศไว้ก่อนเริ่มฤดูกาลว่า จะมอบเงินรางวัลให้แต้มละ หนึ่ง ล้านบาทสำหรับแต้มแรกที่ทำได้ คำสัญญานี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของนักบิดไทยอย่างแท้จริง สมเกียรติได้กล่าวขอบคุณการสนับสนุนอันอบอุ่นจากทุกฝ่ายอย่างซาบซึ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไทยฮอนด้าและแฟนความเร็วชาวไทยทุกคน ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่ทำให้เขาก้าวผ่านปีที่ยากลำบากมาได้ แม้เส้นทางจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เขาสัมผัสได้ถึงทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เสมอ และด้วยพลังใจที่เต็มเปี่ยมนี้เองทำให้เขามีความพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายในบทต่อไปบนเวที World Superbike หลายคนอาจเข้าใจว่า World Superbike นั้นเป็นเพียงรายการรอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว นี่คือการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกอีกหนึ่งรายการที่มีเกียรติยศ ความยิ่งใหญ่และเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างจาก MotoGP อย่างชัดเจน โดยมีปรัชญาที่ว่า Win on Sunday Sell on Monday หรือชนะวันอาทิตย์ขายดีวันจันทร์ ซึ่งเน้นย้ำถึงความเชื่อมโยงระหว่างรถแข่งในสนามกับรถที่ผู้บริโภคสามารถหาซื้อได้จริง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เราสามารถเปรียบเทียบความแตกต่างที่สำคัญระหว่างสองรายการนี้ได้ดังนี้ MotoGP จะเป็นรถแข่งต้นแบบหรือ prototype ที่สร้างขึ้นเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ เป็นเวทีแสดงสุดยอดเทคโนโลยียานยนต์ รถต้นแบบที่ไม่เปิดเผยรายละเอียดทางเทคนิคทั้งหมด ใช้ยางของมิชลิน World Superbike จะเป็นรถที่ดัดแปลงจากรถ Production หรือ Production Base ที่มีจำหน่ายทั่วไป Win on Sunday Sell on Monday เน้นการตลาดและสมรรถนะของรถที่จับต้องได้ใช้ยางของปีเรลลี่ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก สมเกียรติจะเข้าร่วมกับทีมโรงงาน Honda เอช อาร์ ซี และจับคู่กับเพื่อนร่วมทีมอย่างเจค ดิกสัน นักบิดจากประเทศอังกฤษ การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ของ Honda ที่ต้องการทวงความสำเร็จในเวที World Superbike กลับคืนมา การดึงสมเกียรติมาร่วมทีมจึงไม่ใช่แค่การเติมเต็มตำแหน่งนักบิด แต่คือการวางหมากตัวสำคัญในภารกิจทวงบัลลังก์ที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของค่ายปีกนก แล้วสมเกียรติไทยจะปรับตัวเข้ากับรถแข่ง และสไตล์การแข่งขันที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิงนี้ได้อย่างไร หลังสิ้นสุดฤดูกาล MotoGP สองพันยี่สิบห้า สมเกียรติจันทราไม่ได้หยุดพัก แต่เดินหน้าสู่บทบาทใหม่ในทันที โดยการลงทดสอบรถแข่ง World Superbike เป็นครั้งแรกกับทีม Honda HRC ณ สนามเคเรสประเทศสเปน ซึ่งเป็นการเปิดฉากการทำงานกับรถแข่ง ซี บี อาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ R R อย่างเป็นทางการ ในการให้สัมภาษณ์กับ Speed Week หลังการทดสอบ สมเกียรติยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า World Superbike นั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิง และรู้สึกว่ารถ MotoGP ควบคุมได้ง่ายกว่า ความท้าทายหลักที่เขาต้องเผชิญคือการสร้างความคุ้นเคยกับยางปิเรลลี่ และสไตล์การเบรก ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาต้องใช้ประสบการณ์และเวลาเพื่อสร้างความรู้สึกที่ดีกับยางหน้าให้ได้ เขาได้ทำงานอย่างใกล้ชิดกับทีมเพื่อปรับตั้งค่าต่างๆ ของรถ ไม่ว่าจะเป็นการส่งกำลัง ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และระบบ Engine Brake ให้มีลักษณะคล้ายกันที่เขาเคยใช้ใน MotoGP เพื่อช่วยให้ปรับตัวได้เร็วขึ้น แม้จะมีความท้าทายรออยู่ แต่เขายืนยันว่าสนุกกับการขับขี่ ซี บี อาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ R R และรู้สึกดีกับบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมภายในทีม แม้ความท้าทายทางเทคนิคจะรออยู่เบื้องหน้า แต่ด้วยกำลังใจที่เปี่ยมล้นจากแฟนๆ และการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากทีม คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่ผลักดันให้สมเกียรติพร้อมเรียนรู้และปรับตัวสู่ตำนานบทต่อไป การเดินทางของก้องสมเกียรติจันทราคือบทพิสูจน์ของความฝัน ความพยายามและการไม่ยอมแพ้ จากการเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย ในฐานะนักบิดคนแรกบนเวทีโมโต จี พี สู่การเปิดตำนานบทใหม่ที่ท้าทายไม่แพ้กันในศึก World Superbike การก้าวขึ้นเป็นนักบิดไทยคนแรกที่จะลงแข่งขันในรายการ World Superbike Championship แบบเต็มฤดูกาลในปี สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่จะเป็นการยกระดับเส้นทางอาชีพของเขา แต่ยังเป็นการเปิดประตูแห่งโอกาสและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักบิดไทยรุ่นหลังได้เจริญรอยตามต่อไปด้วย ขอเชิญชวนแฟนมอเตอร์สปอร์ตไทยช่วยกันส่งกำลังใจ และติดตามผลงานของก้องสมเกียรติจันทราอย่างใกล้ชิด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการกีฬาไทยบนเวทีโลกอีกครั้ง